นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าความคึกคะนองให้ฟัง ไอการที่เราเอามีดไปแทงกระป๋องเนี่ยนะ เพื่อนๆต้องรู้จักคำว่าสามเหลี่ยมไฟก่อน ใครๆหลายคนก็อาจจะรู้สามเหลี่ยมไฟนะครับ มันเกิดสภาวะไฟลุกขึ้นมาได้ยังไงประกอบด้วยองค์ประกอบที่หนึ่งความร้อนครับเมื่อมันมีความร้อนการเสียดสีมันก็จะเกิด ตัวปัจจัยที่1ปัจจัยที่2ครับเกิด อนุภาคคาร์บอนหรือเรียกง่ายๆเขาเรียกว่าน้ำมันหรือก๊าซ ในบริเวณนั้น และองค์ประกอบที่3อากาศครับ เราใช้ออกซิเจนนั่นแหละถ้าในนั้นมีออกซิเจนความเข้มข้นสูงเช่นออกซิเจนที่อยู่ตามโรงพยาบาลออกซิเจน 100% การเผาไหม้จะรุนแรงมากมากขึ้นนะฮะ เมื่อมี3องค์ประกอบนี้แล้ว มันก็จะก่อให้เกิดประกายไฟเกิดขึ้น สิ่งที่เพื่อนทำ และผมก็ทำเมื่อตอนเด็กๆเราเจอกระป๋องแก๊สนะครับ ก่อนที่ผมจะค้นพบความสนุกอีกอย่างหนึ่งนะฮะ เอาความสนุกแบบแรกก่อนเราไปแคมป์กับเพื่อนๆเนาะเราจะมีไอ้กระป๋องแบบนี้เยอะแยะเลยแล้วพอเด็กๆพอเฮ้ยมึงใช้หมดแล้ววะไม่มีอะไรเล่นเราเอามีดแทง มันก็เราก็จะสังเกตได้ว่า มันจะมีก๊าซที่เหลือในเนี้ยปริมาณเล็กน้อยออกมา สนุกจังเลยได้กินก๊าซไหมมึงได้กินก๊าซกันไหม จบไปละหนึ่งกระป๋อง เล่นอย่างเงี้ยเล่นไปเรื่อยๆนะครับแต่ก่อนมันเนี่ยทำไปแคมป์กันกับคนละเตาเหี้ยแก๊สนี่คือขนกันไปฮะตัวไหนหมดแล้วก็กดเล่นหมดแล้วก็วางแต่ผมไม่ได้กลัวใครเอาไปบอมต่อด้วยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะผมเริ่มเล่น ไอ้อย่างนี้นะครับมันอาจจะเกิดที่ว่าอาจจะเป็น จังหวะไม่ดีอ่ะผมแทงมันไม่แรงพอถ้าผมแทงมันแรงพอเกิดอะไรขึ้น เมื่อเหล็กเสียดสีกับเหล็กจะเกิดความร้อนก๊าซกับออกซิเจนกูมารอแล้วเนี่ยออกซิเจน 21% ในอากาศมารอแล้วเนี่ยก๊าซเหลือเล็กน้อยมารอแล้วเนี่ย ถ้ากูแทงแรงกว่านี้หน่อยให้มันเกิดประกายไฟ มันจะเกิดต้ม <laughs> ข้างหน้ามึงเนี่ยมึงพลาดตอนนั้นนะตอนเด็กๆมึงพลาดไปแล้ว พอโตมาเฮ้ยโอ้ชิบหายแล้วเหี้ยกูน่ากลัวนะเนี่ย น่ากลัวนะการกำจัดก๊าซกระป๋องแบบนี้นะฮะคือ เราอย่าไปกำจัดเองอันตรายครับผมเตือนก่อนนะเด็กๆอาจจะไม่คุ้นพวกคุณก็เคยผ่านมาบางคนแม่งเล่นมันกับกูอีกเดี๋ยวผมเฉลยผมมันกว่านี้อีกนะตอนผมมาค้นพบแล้วว่าความมันกับการเสียบกระป๋องมันไม่มันเท่าอีกแบบนึง อีกแบบนึงมันได้ตังค์ด้วยนะ เอาเล่าต่อ ถ้าเสียบแรงพอมันเกิดประกายไฟมันอาจจะลุกใส่เพื่อนได้เลยนะครับระวังนะอันนี้อันตรายมากนะครับมันมีกรณีศึกษามาด้วยนะเคยเห็นร้านที่เขาทำหมูกระทะไหมแล้วเขาใช้ก๊าซกระป๋องแบบนี้ สิ่งที่เขาไปสืบจากรายงานข่าวคือเขาเอาก๊าซ กระป๋องเนี้ยกระป๋องนี้ไม่ใช่กระป๋อง refill เลยนะ ใช้แล้วทิ้งนะเฮ้ยบางร้านเอาไปเวียนเอาก๊าซอัดกลับไปอัดได้ไหมอ่ะ ได้ มันไม่ได้มีวาล์วกันย้อนเนี่ยมันอัดได้ มันออกได้มันก็อัดเข้าได้พออัดเข้าบ่อยๆเว้ยตรงนี้มันเริ่มไม่ค่อยดีแล้วมันเป็นใช้ครั้งเดียวแต่ร้านหมูกระทะเขาเอาไป refill มันก็ระเบิดได้ดิถูกไหมมีประกายไฟเข้าไปเล็กน้อยอ่ะแล้วตรงนี้มันเกิดมันหลวมอ่ะมันมีช่องว่างมันมี gap มากขึ้นอ่ะมันก็เกิดตูมขึ้นมาสิจะเห็นในภาพข่าวใช่ไหมฮะ ลักษณะจะคล้ายๆกับเอาแก๊สกระป๋องเต็มมามีดแทง <laughs> แต่ไอ้แก๊สกระป๋องบางก็อันตรายน้อยลงแต่อันตรายไหมอันตราย ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้นะอยากเล่นจริงๆเว้ยกูมันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวมันต้องเล่น ไปหาซื้อ อุปกรณ์ PPE มา ไอ้ face shield วัวเอามา เอา แล้วระยะแทงเนี่ยขอประมาณสุดแขนนะขอสุดแขนแล้วมึงแทงแรงๆนะให้มันระเบิดนะแต่แทงข้างๆนะอย่าให้ระเบิดเข้านี่นะPPE เอาถ้ามึงอยากจะเล่นกันก็เชิญนะ อันเชิญไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะไอ้ที่ผมอาจจะเป็นเรื่องเล่าตลกตลกก็ได้สามเหลี่ยมไฟกะโหลกกะลาโกหกกูปะเนี่ย <laughs> ความมันที่สองของกระป๋องแก๊สครับหลังจากที่ผมค้นพบแล้วว่า เมื่อวันหนึ่ง เราได้แก๊สกระป๋องมากพอหลังจากการที่ไปแคมป์ไปปิ้งหมูกินกันสมัยวัยรุ่นเด็กๆนะครับผมก็จะเก็บกระป๋องแก๊สกลับบ้านนะผมจะไม่แทงมันเพราะว่าในนี้มันจะมีปริมาณแก๊สเพียงเล็กๆน้อยอยู่นะฮะ แล้วหลังจากกลับมาที่ผมก็จะได้กระป๋องเลยเฮ้ยมาเอามา อะไรวะมาวางตังกันเลยพ่นสี แต่ละกระป๋องพ่นสีที่ไม่เหมือนกันมีกี่คนมี5คนมึงเลือกเลยคนละกระป๋อง กระป๋องเนี่ยใช้จะหมดละ เดี๋ยวกูก็ทิ้งละมา เคยเห็นวงซีเมนต์ไหมฮะวงซีเมนต์ใหญ่ๆอ่ะที่เขาเอาไปทำบอกเลย ตามไซต์งานอ่ะมาเลย ข้างล่างเลยเอา กระดาษปูเลยแล้วก็พวกไม้พวกอะไร ข้างบนก็แต่ก่อนมันหาหญ้าแห้งได้เยอะนี่ น้ำมันทินเนอร์อะทินเนอร์ขวดนึงเอาเนี่ยโยนเข้าไป <laughs> ไฟจุดเลย ของใครระเบิดแล้วเด้งออกมานะทั้งกองน่ะเป็นของมึง โอ้เล่นกันสนุกเลย น้ำถังรอดับหนึ่ง สักพักหนึ่งพอมันร้อนพอมันถึงจังหวะหนึ่งมันร้อนพอถังมันร้อนพอแม่งก็ ป้อง ถ้าปั้มมาแล้วติดอยู่แม่งเด้งเด้งไปจนไอ้ขอบปูนก็ไม่ได้แดกถ้าเด้งปุ้มขึ้นไปแล้วตกกลับมาในวงปูนก็ไม่ได้แดกถ้าเด้งออกมาข้างนอกพลิกดูได้เลยกระป๋องใครวะ <laughs> นั่นแหละ รวบทั้งวง นี่เป็นไง วัยรุ่น X วัยรุ่นกับกระป๋องระเบิด สนุกไปเยอะฮะสนุกไปเยอะที่เขาทำอ่ะป้องกันให้มันเกิดแบบนี้แต่กูก็ไปเล่นให้มันอย่าไปทำตามนะเว้ยเดี๋ยวเขาเรียกตำรวจมาจับนะแต่ก่อนบ้านมันอยู่ห่างกันมันเล่นได้มันสนุก เดี๋ยวนี้บ้านมันติดกันหมดเลย <coughs> นะ อย่าว่าอย่างนี้อย่างนั้นนะครับอ่ะกลับมาที่คำถามเพื่อนนะอย่างที่บอกนะครับเป็นห่วงเรื่องอันตรายจากนี่แหละที่ผมบอกมันจะเกิดประกายไฟแล้วมันจะระเบิดขึ้นมาได้นะครับถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปทำเลยเนาะอันตรายอันตรายจริงๆนะอันนี้พูดจากใจสวัสดีครับ